ทำความรู้จัก Customer Journey เส้นทางการตลาดจากคนแปลกหน้าสู่ลูกค้าที่รัก Customer Journey คืออะไร Customer Journey คือเส้นทางการเดินทางของลูกค้า นับตั้งแต่ยังไม่รู้จักแบรนด์ของคุณ จนกระทั่งไปจบที่หยิบสินค้าใส่ตะกร้าและชำระเงินให้กับคุณ Customer Journey สามารถเกิดได้ทุกหนแห่งและไม่ใช่แค่บนโลกออนไลน์เท่านั้นนะครับ เพราะมันสามารถเริ่มต้นตั้งแต่จุดที่กลุ่มเป้าหมายของคุณเห็นป้ายโฆษณาบิลบอร์ดตามท้องถนน เห็นแบรนด์ของคุณไปออกบูธตามงาน trade fair ต่างๆ รวมไปถึงได้ยินเพื่อนร่วมงานของพวกเขาพูดถึงแบรนด์ของคุณในที่ทำงาน ณจุดเหล่านี้ถือว่าการรับรู้ในตัวแบรนด์เกิดขึ้นแล้ว เมื่อรับรู้ก็เริ่มสนใจ เมื่อเริ่มสนใจก็เริ่มเข้ามาดู ไม่ว่าจะเป็นการค้นหาข้อมูลใน Google ตามมาด้วยการหาอ่านรีวิวในพันทิป หาฟังรีวิวจากบล็อกเกอร์และยูทูบเบอร์ไปจนถึงเข้าไปติดตามและรับชมคอนเทนต์จากแบรนด์โดยตรง เรื่อยไปจนสุดที่ Sales Conversion และนี่คือจุดที่กลุ่มเป้าหมายนั้นโดนตกเข้ามาเป็นลูกค้าที่จ่ายเงินให้กับแบรนด์นั่นเองครับ Customer Journey นั้นช่วยเปลี่ยนจากคนแปลกหน้าที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ให้กลายมาเป็นคนรู้จักและรู้ใจ ซึ่งรู้ใจในที่นี้ก็คือการควักเงินในกระเป๋าของเขา จ่ายให้กับแบรนด์ของคุณนั่นเองครับ โดยเฉพาะโลกออนไลน์ที่ไม่เคยเห็นหน้าและไม่เห็นของจริงก่อนซื้อกันมาก่อนเลย Customer Journey ยิ่งสำคัญเป็นทวีคูณ แต่มันมักจะถูกละเลยจากผู้ประกอบการใหม่ เช่นโดยการที่พวกเขาเปิดแฟนเพจและยิงโฆษณาขายของทันที ซึ่งก็จะตามด้วยปัญหาคือค่าโฆษณาแพงแต่ขายของไม่ค่อยคุ้มนั่นเองครับ ซึ่งหนึ่งในสาเหตุที่โฆษณาแพงก็เพราะว่าพวกเขาข้ามขั้นตอนสำคัญของ Journey ไปนั่นเอง และนั่นคือความพยายามที่จะเปลี่ยนคนแปลกหน้าให้กลายมาเป็นคนรู้ใจทันที โดยที่ไม่สร้างความคุ้นเคยกันมาก่อน ดังนั้นจงวางแผนและสร้าง Customer Journey ให้กลุ่มเป้าหมายที่คุณอยากได้เข้ามาอยู่ในระบบของคุณก่อนจะขายของนะครับ และนี่คือหน้าตาโดยสังเขปของ Customer Journey ซึ่งหลักๆจะมีด้วยกัน 5 step step ที่ 1 คือ awareness เป็นขั้นตอนของการสร้างการรับรู้ step ที่ 2 คือ familiarity หรือ interest เป็นขั้นตอนของการสร้างความสนใจ ความอยากค้นหาอยากเข้ามาติดตามแบรนด์ ตามมาด้วย step ที่ 3 consideration คือการตัดสินใจเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์ แต่อาจจะยังไม่ spending หรือยังไม่จ่ายเงินให้กับแบรนด์ของคุณนั่นเองครับ และ step ที่ 4 คือจุดที่คุณต้องการนั่นคือ take action หรือ purchase การทำให้กลุ่มเป้าหมายนั้นกลายมาเป็นลูกค้าเต็มตัว และมีการจ่ายเงินให้กับแบรนด์ แต่ step ที่ 5 หรือว่า step สุดท้ายนั้นก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนั่นคือ customer loyalty หรือการทำ customer retention เป็นการรักษาฐานลูกค้าปัจจุบันและทำให้เกิดการซื้อซ้ำในระบบนั่นเองครับ และนี่คือคอนเซปต์ของ customer journey กระบวนการทั้ง 5 ข้อนี้ยังนิยมเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการทำ sales funnel และในตอนถัดไปจะพาไปรู้จัก sales funnel และ list building อย่างละเอียดยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่ามันคือกลยุทธ์สำคัญในการสร้างเส้นทางเดินของลูกค้าเพื่อพาพวกเขาไปสู่เป้าหมายที่คุณต้องการ